สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับเขาบอกว่ามีร้านชิฟฟ่อนแบบขั้นเทพอยู่ในซอยนี้ครับชื่อร้าน At Home Chiffon สาขาเมืองใหม่ชลบุรีร้านจะอยู่ในซอยนาฏมนตเสวีสามสิบนะครับสำหรับคนที่ชอบกินชิฟฟ่อนอยากให้ลองเปิดใจร้านนี้ดูเพราะนี่คือร้านชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนลาวาที่อร่อยมากๆสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนเลยก็คือนี่ครับจำนวนคนที่มามุงหน้าร้านนี่คือบรรยากาศปกติของทุกวันนะครับขนมเนี่ยจะทำแบบโฮมเมดหลังร้านเลยเนี่ยทำเสร็จก็ออกมาขายหน้าร้านออกมาเท่าไหร่ก็หมดครับไม่เคยเต็มตู้สักทีลูกค้าประจำจะเยอะมากร้านก็เป็นแบบตึกธรรมดาแบบนี้แหละครับเป็นหน้าร้านเฉยๆไม่ใช่คาเฟ่ไม่มีที่นั่งกินนะครับมีแต่ที่นั่งรอซื้อกลับบ้านเท่านั้นครับร้านนี้ก็จะมีทั้งชิฟฟ่อนอันนี้ขายดีอันดับหนึ่งแน่นอนเนื้อชิฟฟ่อนที่นี่จะเนียนนุ่มหอมละมุนหวานกำลังดีส่วนไส้ก็จะไหลเยิ้มเป็นลาวาแบบนี้นะครับนอกจากนี้ก็จะมีชูครีมแล้วก็เค้กนมสดด้วยตอนนี้ในร้านก็กำลังขมักเขม้นทำชิฟฟ่อนกันอยู่เลยเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มจากตอกไข่ไก่ก่อนสิ่งสำคัญที่ทำให้ชิฟฟ่อนนุ่มอร่อยเขาจะพิถีพิถันตั้งแต่การเลือกไข่ไก่อนามัยที่สดสะอาดนะครับทำทีนึงก็จะใช้ไข่ไก่ประมาณสองแผงทำออกมาได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบชิ้นนะครับจากนั้นก็จะแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวครับเอาไข่แดงใส่ลงไปในแป้งผสมกับน้ำมะพร้าวแล้วก็ตีให้เข้ากันจนมันเนียนสีเหลืองสวยแบบนี้นะครับจากนั้นก็นำมากรองผ่านกระชอนอีกสักรอบหนึ่งพักไว้ส่วนไข่ขาวเนี่ยก็จะไปตีกับน้ำตาลไอซิ่งให้มันขึ้นฟูแบบตั้งยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับจากนั้นก็ทยอยเทส่วนผสมของไข่ขาวกับไข่แดงรวมกันแล้วก็ใช้ไม้พายคนเบาๆให้มันเข้ากันขั้นตอนนี้ต้องทำแบบเบามือนะครับเพราะว่าเค้กชิฟฟ่อนเนี่ยจะอาศัยฟองครีมจากไข่ขาวตัวนี้แหละที่ทำให้มันนุ่มเด้งนะครับดังนั้นเขาก็เลยแค่ตะล่อมให้มันเข้ากันไม่ได้เอามันไปปั่นผสมรวมกันแล้วก็ขนมทุกอย่างของที่นี่นะครับจะไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีสารกันบูดนอกจากความอร่อยแล้วเขาก็จะยังใส่ใจสุขภาพด้วยนะครับอันนี้ได้แล้วนะหน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้จากนั้นก็พร้อมเอามาหยอดใส่ถ้วยนะครับเดี๋ยวบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาหยอดน้อยจังยังไม่เสร็จนะครับหยอดแป้งไปรอบนึงจากนั้นเนี่ยก็จะหยอดไส้ลาวามะพร้าวต่อไอ้ตัวไส้มะพร้าวนี่แหละเป็นรสดั้งเดิมที่ลูกค้าติดงอมแงมเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีเนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่ข้างในด้วยหยอดลงไปตรงกลางจากนั้นก็หยอดแป้งทับลงไปด้านบนอีกรอบนึงให้มันเป็นลาวาอยู่ด้านในครับปิดท้ายด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนคือเขาทำกันแบบนี้ทั้งวันครับวันหนึ่งก็ตกประมาณ สามพัน กว่าชิ้นนะครับโอ้โหทำเยอะมากแต่งหน้าเสร็จแล้วก็เอาเข้าเตาอบได้เลยครับออกมาหน้าตาก็จะสวยงามน่ากินแบบนี้นะครับแกะออกจากพิมพ์นี่ร้อนๆหอมกรุ่นจากเตาของแท้เลยครับจากเตาอบถึงมือลูกค้านี่ยังอุ่นๆอยู่เลยนะฮะสาขานี้จะมีชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนลาวารสดั้งเดิมเนื้อชิฟฟ่อนมันจะนุ่มฟูเบาหอมมะพร้าวแบบทะลุทะลวงมากแล้วก็ไส้ลาวาข้างในคือหวานกำลังดีนะครับหวานเบาทั้งแป้งทั้งไส้กินได้ไม่เลี่ยนเลยต่อมานะครับเป็นชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนลาวาใบเตยมะพร้าวตัวนี้ก็แป้งจะเป็นสีเขียวนวลๆหอมใบเตยแล้วก็มะพร้าวอ่อนอันนี้ก็อร่อยนะครับต่อมาเป็นชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนลาวากาแฟมะพร้าวครับตัวนี้จะมีความหอมกรุ่นกลิ่นกาแฟเบาๆเนื้อชิฟฟ่อนก็จะมีกลิ่นและรสชาติของกาแฟอยู่ด้วยนะครับเข้ากันกับความหวานละมุนของมะพร้าวลาวาเป็นอย่างดีแล้วก็ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนลาวาฝอยทองนะครับตัวนี้จะพิเศษก็คือมันจะมีฝอยทองอยู่ข้างใน แล้วก็มีโรยหน้ามาด้วยนะครับเพิ่มความหวานฝอยทองก็จะใช้แบบคุณภาพดีไม่หวานจนเกินไปครับนอกจากนั้นก็จะมีเค้กนมสดสตรอเบอรี่นะครับอย่างที่บอกว่าอันนี้ก็ขายดีนะเป็นเค้กเนื้อนุ่มๆผสานกับครีมนมสดแล้วก็ความหวานซ่อนเปรี้ยวของสตรอเบอรี่สดนะครับราคาก็จะแบ่งเป็นชุดนะครับมีกล่องสองชิ้นราคาห้าสิบห้าบาทสามารถคละได้ทั้งชิฟฟ่อนแล้วก็เค้กนมสดสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็จะมีราคากล่องสี่ชิ้นหนึ่งร้อยสิบบาทครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องกระดาษเซตนี้เหมาะมากสำหรับซื้อไปฝากนะฮะแล้วก็จะมีชุดเก้าชิ้นนะครับราคาสองร้อยสี่สิบห้าบาทอันนี้ก็คละได้เช่นกันแล้วก็เซตสุดท้ายแบบจุใจเลยสิบหกชิ้นครับสี่ร้อยสามสิบห้าบาทกล่องใหญ่มหึมากินกันให้จุใจไปเลยครับหรือถ้าจะเอาไปใช้เป็นเค้กวันเกิดก็เก๋ดีนะครับเขาก็จัดให้ได้สิบชิ้นราคาสองร้อยเก้าสิบบาทอันนี้ก็สะดวกดีหยิบแจกได้เลยนะครับไม่ต้องตัดเอากลับไปกินที่บ้านก็ได้แล้วก็ที่แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือชูครีมครับอันนี้เป็นไส้คัสตาร์ดราคากล่องละหกสิบห้าบาทเก้าชิ้นนะครับแล้วก็จะมีชูครีมชาไทยอันนี้มาใหม่หอมชาไทยเข้มข้นมากกล่องละเจ็ดสิบบาทแล้วก็นี่เป็นชูครีมมะพร้าวอร่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ของอร่อยอีกอย่างหนึ่งที่นี่ก็คือนี่ครับโรใบเตยที่แสนนุ่มนวลหอมอร่อยหอมใบเตยที่สุดนะครับแล้วก็ดูไส้ครีมใบเตยเขาจะล้นทะลักเป็นลาวาแบบนี้เลยครับนอกจากนี้นะครับเขาก็จะมีจัดชุด snack box ด้วยใครที่จะจัดเลี้ยงประชุมสัมมนาก็แนะนำได้เลยนะครับร้าน At Home Chiffon มีหกสาขาทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับสาขานี้คือสาขาเมืองใหม่ชลบุรีแล้วก็มีสาขาศรีราชานะครับสาขาลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดสาขาระยองสาขาเมืองทองธานีแล้วก็สาขาบางแสนโทชินมีบริการทั้งหน้าร้านและ Delivery นะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นพิกัดและรายละเอียดดูได้เพิ่มเติมในคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ